สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมา พามาดูหลอดไฟนะครับ หลอดไฟ แอล อี ดี นะครับ แอล อี ดี สิบสอง โวลต์นะครับ ใช้กับไฟ DC สิบสอง โวลต์นะครับ พอดีมีแบตเตอรี่เก่าที่ถอดออกจากรถยนต์นะครับ ก็เลยลองสั่งหลอดไฟตัวนี้มาดูนะครับ เอาไว้ใช้เวลาไฟดับครับ เผื่อฉุกเฉินครับ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่าจะสว่างแค่ไหนนะครับ แต่ต้องดูตอนกลางคืนครับ อีกทีหนึ่งว่ามันจะสว่างแค่ไหนนะครับ ตัวนี้ สี่สิบ กว่าบาทครับ ราคาไม่แพงครับ เดี๋ยวจะลองต่อกับแบตเตอรี่ดูนะครับ ข้างในก็จะมีห่อกันกระแทกนะครับ มีที่แขวนนะครับ เผื่อเราอยากแขวนใส่ตามผนังบ้านหรือที่ต่างๆนะครับ สายก็ยาวอยู่ประมาณ น่าจะเมตรห้าสิบได้ครับ สิบสอง วัตต์ครับ หลอดไฟตัวนี้ สิบสอง วัตต์ ใช้กับไฟ DC สิบสอง โวลต์ครับ เดี๋ยวลองดูครับ ตัวนี้แบตเตอรี่เก่านะครับ ที่ถอดออกจากรถยนต์นะครับ เดี๋ยวลองใส่ดูนะครับ ต้องดูตอนกลางคืนอีกทีนึงครับ ว่ามันจะสว่างแค่ไหนครับ โอเคครับ ครับนี่ก็เป็นหลอดไฟ สิบสอง วัตต์นะครับ ไฟ DC สิบสอง โวลต์นะครับ ตอนนี้ก็มาลองตอนกลางคืนดูนะครับ ว่าสว่างแค่ไหนนะครับ นี้ต่อกับขั้วแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ที่ถอดออกจากรถยนต์นะครับ แบตเตอรี่เก่านะครับ ครับ ก็จะสว่างประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็ฝนตกอยู่แล้วนะครับ อยู่กลางทุ่งนานะครับ เถียงนานะครับ เอามาใช้นะเผื่อไฟดับนะครับ ขอบคุณครับ